โอ้โหสวยสวย โอ้โห ต้องปลดทั้งเหงือกอีกแล้วครับโอ้ โหหลังนี้เอาแล้วครับ โอ้ โอ้ โอ้หลังนี้กินครับ ติดหรือเปล่า โอ้โหแต้มแรกมาแล้วโอ้โห ช็อตป๊อกช็อตป๊อก
เออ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 เอยลุงเนตรพาลุย เออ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 เอยลุงเนตรพาลุย เออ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 เอยลุงเนตรพาลุย
สวัสดีครับ วันนี้ลุงเนตรจะพาลุยปักเบ็ดอีกแล้วครับ วันนี้มาซ้ำหมายเก่า หมายที่ลุงเนตรเอาไส้เดือนมาปักแล้วได้ปลาช่อนกับปลาดุกวันนั้นได้หลายตัวเลยครับ วันนี้ลุงเนตรลองมาซ้ำหมายด้วยเหยื่อเขียดตะโม เดี๋ยวไปดูซิว่า จะได้ตัวหรือเปล่าจะพอได้ตำน้ำพริกไหม ลองดูเหยื่อเขียดตะโม เดี๋ยวมาดูซิว่า เหยื่อเขียดตะโมเนี่ยจะสู้เหยื่อไส้เดือนได้ไหม อุ้ยปลาครับ วันนี้น้ำขึ้นเยอะเลย ฝนตกครับ ตกทุกวัน วันนั้น เหยื่อไส้เดือนวันนี้เหยื่อเขียดครับ แต่วันนี้น้ำเยอะ เหลือสองหลังครับ จะหมานหรือเปล่าเดี๋ยวต้องลุ้นกันวันนี้ เมื่อครั้งเหยื่อไส้เดือนหมานมากนะครับ วันนี้เหยื่อเขียดตะโม ผลจะออกเป็นยังไงไม่รู้ หลังสุดท้ายครับ เดี๋ยวลุ้นกัน จะพอได้ตำน้ำพริกหรือเปล่าวันนี้ ไม่เห็นตะวันเลย ไปเดี๋ยวเข้ามาดูเบ็ดด้วยกันครับ ดูหลังแรกครับ โอ้ไม่กินครับ โอ้หลังสองก็ไม่กิน เขียดแขวนตะล่นอย่างเก่า เหี่ยวซะละมั่งครับเบ็ดเขียดวันนี้ โอ้หลังนี้กินครับ ติดหรือเปล่า โอ้ แต้มแรกมาแล้วโอ้โอ้ โห ช็อตป๊อกช็อตป๊อก นี่ครับ พอได้ตำน้ำพริก <laughs> ถือว่าหมาแล้วครับ ประเดิมแต้มแรก หลังที่สาม แค่นี้ก็ดีใจแล้วครับลุงเนตรไม่จำเป็นต้องตัวใหญ่ตัวโต แค่ได้ตัวก็ดีใจละ พอได้ตำน้ำพริกครับ แบบนี้ก็ยังชั่ว มีตัวมีแต้มติดไม้ติดมือรอบแรก ฝนก็ทำท่าจะตกอีกละ ลุ้นต่อลุ้นต่อ หลังนี้กินหรือเปล่า โอ้หลังนี้ก็กินครับ แต่ติดหรือเปล่าไม่รู้ ติดหรือเปล่าเท่านั้นเอง โอ้ดึงโอ้ไม่ติดครับ หลุด แต่ตัวนึงละแต่ตัวไม่ใหญ่ ลุงเนตรก็ดีใจครับตัวเล็กตัวใหญ่เอาหมด บ้านลุงเนตรไม่มีปลาตัวใหญ่ครับ นานๆทีจะเจอ มีตัวเล็กก็กินตัวเล็กไปก่อน อืมหลังนี้ไม่กินครับ ลุ้นต่อลุ้นต่อ โอ้หลังนี้เอาแล้วครับ โอ้ โอ้ โอ้ตัวสวยตัวสวย ติดครับติด โอ้ตัวสวยนะครับ อย่า แต้มสอง <laughs> โอ้ตัวนี้กลืน หลุดยาก กลืนครับกลืน กลืนลึกเลย ขนาดเบ็ดขอเบอร์สิบห้านะเนี่ยยังกลืนเลย ต้องออกทางเหงือกครับ เอฟ ซี แนะนำมา ร้อยออกทางเหงือก โอ้ยกว่าจะออกได้ครับ พอได้ตำน้ำพริก เอา สองแต้มละ มาเมื่อไหร่ก็ได้ตัวแบบนี้ก็ยังชั่วครับ เขียดตะโมะ จะได้ตัวใหญ่หรือเปล่าคืนนี้ <laughs> ลุ้นต่อ นี่ก็ไม่กิน หลังนี้ก็ไม่กินครับ อยู่เก่า เออนี่ก็ไม่กิน เลยหลังเดียวครับ หลังสุดท้ายครับ โอ้หลังสุดท้ายกินครับตี อืม ไม่ติดครับ เดี๋ยวค่อยมาดูอีกรอบ ดูผลงานรอบแรกครับ <laughs> ช่อนสองตัว ก็ยังดีครับที่ได้ตัวไม่แห้ว พอได้ตำน้ำพริกครับ เดี๋ยวพักก่อน ค่อยดูอีกสักรอบ จะหมานหรือเปล่ารอบนี้ดูหลังแรกครับ อืม อือ โอ้ยโน่นครับ ตัวสวยเลย ติดครับติด พันกิ่งไม้ครับ มันพันกิ่งไม้ครับลุงเนตรกลัวหลุดแบบเนี้ยโอ้ตัวสวยเลยตัวใหญ่ด้วย โอ้ สวยสวย โอ้ นึกว่าหลุดเขียด อุ๊บโอ้ยหลุดยากครับ กลืน <laughs> โอ้ตัวสวยเลยครับ แบบนี้ก็ยังชั่วตัวสวยสวยแบบนี้ มานั่นมัน อืมกลืนอีกแล้ว ตัวปวดทั้งเหงือกอีกแล้วครับโอ้ ตกน้ำไม่ตกไม่ตก <laughs> นึกว่าตกน้ำ อืมได้บ้างแบบนี้ก็พอมีกำลังใจครับ ตัวสองตัว ไม่ต้องได้เยอะก็ได้ กลืนนี่รอดยาก ตัวสวยเหมือนกันครับ พอได้ตำน้ำพริก ปักไว้อีก เดี๋ยวดูอีกรอบเก็บเลย รอบหน้าเก็บเลยครับ ได้ไม่ได้ก็ไม่สนใจละตอนนี้ได้สามตัว พอได้ตำน้ำพริก ลุ้นต่อลุ้นต่อ โอ้นี่ก็ไม่กิน โอ้หลังนี้เหยื่อหมดครับ ตีแต่ไม่ติด เดี๋ยวใส่เขียดไว้ก่อน โอ้หลังนี้ก็ไม่กินครับ โอ้ หลังนี้ตีแต่ไม่ติด โอ้ หลังสุดท้ายครับ อืมกินครับ แต่ไม่ติดอีกแล้ว เดี๋ยวใส่เหยื่อไว้เอาอีกรอบ โอ้ รอบแรกได้สองตัวรอบสองได้ตัวเดียว เดี๋ยวดูอีกรอบเก็บกลับบ้านโกโฮม <laughs> ได้ไม่ได้ไม่สนใจแล้วครับเดี๋ยวพักก่อน ไปครับเดี๋ยวไปเก็บเบ็ดกัน รอบนี้ได้ไม่ได้ก็ไม่สนใจแล้วครับ ฝนเริ่มจะลงเม็ดอีกแล้ว ได้มาสามตัวแล้วครับ โอ้ หลังแรกกินครับ โอ้พัน หลุดครับหลุด อืม กินแต่หลุดอีกหลังแรก เก็บครับเก็บ หลังสองไม่กิน เออ ลุงเน่ก็จะถ่ายให้ดูบ้างไม่ถ่ายให้ดูบ้างนะครับเพราะว่าฝนมันตก ฝนลงเม็ดครับลุงเน่กลัวโทรศัพท์เปียก โอ้หลังนี้ก็กินครับ ติดหรือเปล่า โอ้ไม่ติด เหี่ยวแน่ๆรอบนี้ หลังนี้ก็ไม่กินครับโอ้ยเหลืออีกหลังเดียว ลุงเน่เดินดูมาไม่กินสักหลังเลยครับลุงเน่เลยไม่ถ่ายเดี๋ยวดูหลังสุดท้ายครับว่ากินหรือเปล่า หลังสุดท้ายครับ ดูมันดึงครับ เบ็ดคนลงงง ติดหรือเปล่า โอ้หลุด เบ็ดโค้งแบบนี้เมื่อไหร่ก็หลุดมันเป็นเพราะอะไรไม่รู้ครับ อืมเสียดาย แทนที่จะได้สักตัวครับรอบนี้ เออเฮ้ย สรุปแล้วรอบนี้แห้ว ได้ไม่ได้ก็ไม่สนใจแล้วครับ กลับบ้านดีกว่า สรุปผลงาน แค่นี้ก็พอได้ตำน้ำพริกแล้วครับ สรุปผลงานครับวันนี้ <laughs> สามตัวครับ ก็ยังดีพอได้ตำน้ำพริกครับ วันนี้พามาปักเบ็ดซ้ำไหมเก่าไม่เป็นผลเลยครับได้สามตัวตัวไม่ค่อยใหญ่ ตัวนิดเดียวแต่ยังพอได้ตำน้ำพริกครับ วันนี้ไม่หมานเลยครั้งที่แล้วมาหมายนี้ ใช้เหยื่อไส้เดือนหมานมากครับ วันนี้ลงมาซ้ำหมายด้วยเหยื่อเขียดเกือบแห้ว <laughs> ได้สามตัวพอได้ตำน้ำพริกอยู่ครับ หาอยู่หากินแบบลุงเนตรก็แบบนี้ครับ บางทีก็ได้เยอะบางทีก็ได้น้อยบางทีก็ไม่ได้ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนมากนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปลุงเนตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้ลุงเนตรด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลุงเนตรลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับ วันนี้ก็พอได้ตำน้ำพริกโครกใหญ่แล้วครับ ลาบปากครับลาบปาก กลับบ้านครับ